คนส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้เยอะมาก เรื่องของการทำสิ่งที่ต้องการให้เป็นจริง หลายคนคิดแต่ว่าไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพราะอะไรและวิธีการที่อาจารย์ใช้แล้วมันเกิดผลขึ้นจริงทำยังไง YouTube อาจารย์ฝากแชร์ด้วยนะครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมสิ่งที่คุณต้องการมันไม่เป็นจริงหนึ่งเหตุผลน่ะคือคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่สิ่งที่คุณต้องการมันไม่เป็นจริงสักทีบางคนบอกว่าอยากจะได้เงินร้อยล้านพันล้าน แต่เขาไม่เคยตั้งเลยว่าเงินร้อยล้านพันล้านมาจากไหน หรือถ้าเขาเคยตั้งว่าโอเค อยากจะทำธุรกิจ เขาก็ไม่ได้บอกว่าธุรกิจอะไร เวลาที่เป้าหมายไม่ชัดเจน เหมือนการขับรถ ถ้าไม่มีเป้าหมายในการขับรถที่ชัดเจน คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะขับไปที่ไหน จริงไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะไปถึงเป้าหมาย อย่างอาจารย์อย่างเงี้ย อาจารย์ทำเงินได้สูงสุดเลยนะ ต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 350,000 บาท อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะได้ต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 400,000 ก็เพิ่มมา 50,000 บาท อาจารย์ก็ต้องหาวิธีว่าโอเค มันต้องทำอะไรเพิ่มเติม มันต้องพัฒนาอะไรเพิ่ม คนถึงจะจ่ายเงินเข้ามา หรือฐานลูกค้าต้องเป็นแบบไหน เขาถึงจะมีกำลังจ่าย คุณเข้าใจไหม เมื่ออาจารย์มีเป้าหมายแล้วโอเค 1 คือฐานลูกค้า 2 คือเราต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติม อาจารย์ก็ค่อยมา checklist ว่ามีอะไรที่อาจารย์ต้องปรับปรุงอีกไหม อาจารย์ก็มาเช็คว่าโอเค ไมค์เสียงดีไหม โดยการ เอาหูฟังนี่ test เสียง น่าจะเป็นรอบที่พันละ test เสียงว่าเสียงเหมาะกับเงิน 400,000 บาทหรือเปล่า การพูดของอาจารย์เป็นยังไงบ้าง การสอนง่ายไหม หรือฟังแล้วเข้าใจยาก อาจารย์ต้องมานั่งฟังสิ่งที่ตัวเองสอนทุกครั้งทุกครั้ง แล้วอะไรที่รู้สึกว่าต้องแก้ไข อาจารย์ก็จำ หรือคุณจะจดก็ได้นะ แต่อาจารย์ใช้การจำเอาง่ายกว่า แล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขแบบนั้น นั่นคือเบื้องหลังที่อาจารย์ไม่เคยบอกว่าทำยังไง อันนี้คือข้อแรก ข้อที่2ฐานลูกค้า ฐานลูกค้าของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ ตั้งเป้าไว้ตั้งนานแล้วว่าจะต้องเป็นคนที่พรีเมียม ต้องมีกำลังจ่ายสูง หมายความว่าไง หมายความว่าอาจารย์เนี่ยมีสินค้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาท ฐานลูกค้าของอาจารย์จะต้องมีกำลังจ่าย 25,000 บาท คุณนึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ของอาจารย์ต้องเป็นยังไง การแต่งตัวต้องเป็นยังไง การพูดต้องเป็นยังไง โอเคแหละ บางที ต้องยอมรับว่าบางทีอาจารย์ก็ไม่ได้ตีกรอบตัวเองมากเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเราไปเจอสถานการณ์เนาะ หรือว่าไปเจอที่ที่มันสวยๆแล้วโอเคเรา เสียงไม่ชัดบ้างหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วอาจารย์ก็พยายามให้เข้าสู่เนื้อหาที่มันพรีเมียมอยู่ตลอดเวลาแบบนั้น ทุกวันนี้อาจารย์ถึงสามารถที่จะอัปเกรดรายรับของตัวเองได้ อาจารย์สามารถคัดลูกค้าที่เฉพาะกลุ่มที่มีกำลังจ่ายได้ คุณจะสังเกตว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้ต้องการยอดวิวอะไรสูงมาก หรือว่า ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงอะไรมากมาย คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่านั่นมันไม่เกี่ยว หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ ฉันจะต้องดังเพื่อให้ได้เงินหลักล้าน ไม่จริง คุณแค่เก่งด้านใดด้านหนึ่งก็พอแล้ว คนรู้จักคุณแค่ในกลุ่มเฉพาะก็พอแล้ว อาจารย์จะให้เทคนิคหนึ่งไป ถ้ากลุ่มนั้นน่ะมันแน่น อย่างอาจารย์เนี่ย อาจารย์สอนเรื่องจิตวิญญาณ คนสอนเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเยอะมาก รวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะสอนถูกสอนผิด เยอะมาก แต่ทำไมอาจารย์ถึงยืนหนึ่งในวงการของตัวเองคุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์เปิดเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง คุณเข้าใจไหม เอาคำคำนี้ไปคิดดู ถ้าในวงการจิตวิญญาณทั่วไปเนี่ย คนสอนเยอะแล้ว คุณต้องพยายามเลือดตกยางออก คุณถึงจะได้เป็นอันดับท็อปของวงการนั้น แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นคือ คุณสร้างวงการใหม่ขึ้นมาเลย อย่างอาจารย์อย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์ไปสู้กับคนอื่น โอ้โห มันคงไม่ไหวนะ มันถ้าไหวก็คงจะเหนื่อยมากๆ แล้วก็ได้เงินน้อย สิ่งที่อาจารย์ทำคือ อาจารย์สอนเรื่องจิตวิญญาณ แต่แบบพรีเมียม ระดับผู้บริหาร ระดับ CEO เจ้าของธุรกิจ หรือคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ อาจารย์ไม่สอนแบบ 99 บาทเหมือนคนอื่นเขา อาจารย์ไม่สอน 1,500 บาท 2,000 ไม่ คอร์สของอาจารย์เริ่มต้นที่ 25,000 บาท หลายคนอาจจะมองว่า โอ้ ทำไมอาจารย์ราคาสูงจัง นั่นแหละ คือตัวแบ่งแยกลูกค้ากับคนที่เข้ามาเฉยๆของอาจารย์ อาจารย์กำลังเปิดตลาดใหม่ แล้วเวลาอาจารย์สอน อาจารย์สอนหมดเปลือก ไม่มีการกัก คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงยืนหนึ่งในวงการตัวเอง เพราะอาจารย์เป็นคนสร้างวงการนี้ขึ้นมา จิตวิญญาณแบบ luxury คุณนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง ลองดูวงการของคุณก่อนว่า ตอนนี้คุณทำอะไร แล้วถ้าวงการของคุณมันมีคนทำเยอะแล้ว คุณต้องสร้างทางใหม่ขึ้นมาเอง โอเค มันอาจจะดูน่ากลัวนะ ในการสร้างทางใหม่ เพราะว่าคุณไม่รู้อะไรใหม่ไม่ใหม่ แต่คุณลองสำรวจตลาดของตัวเองดู ว่าอะไรเนี่ยที่ในวงการของคุณเขาไม่ทำกันนะคุณต้องทำ ใครเข้าใจบ้างครับ ลองพิมพ์เข้าใจมาหน่อย วันนี้สอนเนื้อๆนะ วันนี้สอนแบบลึกๆเลย ในเรื่องของการทำในสิ่งที่คุณคิดให้เป็นจริง เมื่อประมาณ 3 วันก่อน อาจารย์ไปพบเพื่อนที่เป็นผู้จัดการคาแคร์ อดีตผู้จัดการคาแคร์คนหนึ่ง พอดีเขาเปลี่ยนงานแล้วนะ อาจารย์ก็คุยกับเขาไปคุยเรื่องการทำเงินอะไรพวกนี้แหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะทำธุรกิจตัวนึง คือเปิดทัวร์แบบให้คนไปไหว้พระอะไรเก้าวัดประมาณนั้น ในใจอาจารย์นะมันมีไอเดียมากเยอะมากเลยนะ แล้วไอการพาทัวร์9วัดนี่คือมันธรรมดามาก หลายคนทำอาจารย์เลยให้ข้อเสนอเข้าไปว่าลองไปดิวกับเจ้าอาวาสดูสิ ถ้าอยากจะทำดิวว่าอะไรที่คนทั่วไปไม่ได้อะทัวร์นี้จะได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคนทั่วไปไปเที่ยวที่วัดวัดนี้ อาจจะได้แค่ไหว้พระสวดมนต์อะไรงั้น หรือว่าตัวเขย่าแล้วก็มีทำนายโชคอะไรต่างๆ แต่ถ้ามาในทัวร์นี้หลวงพ่อจะเอา สากกระเบือมาเคาะหัว หรือพาชมป่าช้าอะไรก็ว่าไป หรือทดลองนอนในโรงของจริงแบบนั้น อาจารย์เสนอไปอย่างนี้ คุณเข้าใจไหม นี่คือการเปิดวงการใหม่ เปิดหัวข้อใหม่ เปิดแฮชแท็กใหม่ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำ ถ้าคุณไปทำในสิ่งที่มันมีแล้ว คนทำมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน คุณเกิดยากมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้ คุณเข้าใจไหม อย่างเช่น อาจารย์เคยดูคลิปจีนคลิปหนึ่ง เขาขายของ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายของแบบสวยๆหล่อๆอย่างเดียว เขาเดินบนลู่วิ่ง ลู่ที่ไม่มีราวจับนะ เดินแล้วก็ขายของ ถามว่ามันว้าวยังไง มันว้าวตรงที่ว่าไอ้คนเดินน่ะมันเดินเร็ว แล้วมันก็ขายของ มันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่ามันมีการขยับเขยื้อนมากๆ แล้วมันสนุกแล้วมันตลกว่าไอ้คนขายของก็พูดขายไป แล้วมันก็เดินไปด้วย มันยิ่งเหนื่อยเป็น2เท่า3เท่า คุณเห็นไหม ถ้าขายของออกมาขายของธรรมดาดูเฉยๆ แต่เมื่อไหร่ที่ออกมาวิ่งออกมาเดินเร็วๆ แล้วขายของมันแปลกตา มันแตกต่าง มันฉีก แต่ขายของเหมือนกันไหม ขายเหมือนกัน แต่มันมีจุดที่ต่างออกไป คุณเก็ตหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ และอาจารย์ทำเรื่องนี้มาประมาณ 3 ปี 2 ปีกว่า 3 ปี แล้วมันได้ผล สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็สอนจิตวิญญาณเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ สอนจิตวิญญาณ สอนนั่งสมาธิ สอนอะไรเงี้ย ถามว่า ได้ตังค์ไหม มีคนลงเรียนไหม ก็มี แต่ว่ามีเล็กๆน้อยๆ แล้วบางทีก็มาเรียนคอร์สเดียวแล้วก็หายไปเลย อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่มารู้ที่หลังว่ามันไม่มีจุดเด่น เพราะว่าถ้าอยากจะเรียนจิตวิญญาณ เรียนกับใครก็ได้ จริงไหม ถ้าคุณไม่มีจุดเด่น คุณก็ไม่ใช่ใครทั้งสิ้นนะ ในโลกของการทำเงินนะ ในโลกของการขายของ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณค่าของชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เราพูดถึงในเรื่องของแบบนี้เป็นทางกายภาพ ถ้าคุณไม่แตกต่าง คุณก็คือไม่ใช่ใครเลย แบบนั้น โอเคไหม ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยครับโอ้วันนี้ให้3ข้อเลยเนี่ย